คุณอาจเคยรู้สึกว่า โลกนี้เต็มไปด้วยเงื่อนไข เต็มไปด้วยสิ่งสำคัญที่ดูเหมือนซ่อนอยู่ข้างหลังม่านหมอก เหมือนต้องไขปริศนามากมาย ถึงจะพบสิ่งที่ต้องการจริงๆ แต่ความจริงแล้วสิ่งสำคัญไม่เคยหายไปไหน มันอยู่ตรงนั้นเสมอ แค่หัวใจของคุณยังไม่ว่างพอที่จะมองเห็นมันเท่านั้นเอง เพราะคุณยังแบกสิ่งที่เกินจำเป็น แบกคำสั่งสอนที่ไม่เข้ากับหัวใจ แบกความคาดหวังของคนอื่น แบกความกลัวที่จะตัดสินใจผิด และเมื่อคุณไม่ยอมวางสักอย่าง โลกก็เต็มไปด้วยทางแยกที่สับสน เต็มไปด้วยเสียงรบกวนที่ทำให้คุณมองไม่เห็นสิ่งสำคัญจริงๆ โลกไม่เคยซ่อนอะไรจากคุณ คุณแค่ซ่อนตัวเองหลังสิ่งที่ไม่จำเป็นเท่านั้น หลายครั้งคุณรู้สึกว่าโลกโหดร้ายกับคุณ เหมือนโลกตั้งใจซ่อนบางอย่างจากสายตาคุณ เหมือนทุกคำตอบต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด ทุกสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณ ทุกสิ่งที่หัวใจเฝ้ารอ ทุกสิ่งที่เป็นของคุณจริงๆ มันอยู่ตรงนั้นเสมอ อยู่ที่ที่มันควรจะอยู่ และพร้อมจะปรากฏให้คุณเห็นทุกเมื่อ แต่สิ่งที่ทำให้คุณมองไม่เห็นมัน ไม่ใช่เพราะโลกปิดบัง แต่เพราะคุณเองก็หลบซ่อนตัวตนของตัวเองอยู่ข้างหลังสิ่งที่ไม่จำเป็น คุณกอดทุกอย่างไว้แน่น ทั้งความกลัว ทั้งความคาดหวัง ทั้งความคิดว่ามันต้องสมบูรณ์ คุณพยายามรักษาภาพลักษณ์ให้ดีพอในสายตาของคนอื่น คุณพยายามเก็บทุกทางเลือกไว้ เพราะกลัวเลือกผิด จนหัวใจของคุณเต็มไปด้วยของที่ไม่ใช่คุณจริงๆ และสิ่งเหล่านั้นคือม่านหมอกที่ทำให้โลกดูสับสน และคำตอบที่ดูห่างไกล โลกไม่เคยต้องซ่อนอะไรจากคุณ มันแค่รอให้คุณกล้าถอดหน้ากาก วางสัมภาระและก้าวออกจากเงาของตัวเอง เพื่อมองโลกด้วยหัวใจที่เปลือยเปล่าและซื่อตรงอีกครั้ง วันที่ 123 เมื่อคุณเลือกง่าย โลกก็ไม่ซ่อนสิ่งสำคัญอีกต่อไป เพราะสิ่งสำคัญไม่เคยหายไปไหน มันแค่รอให้คุณกล้าตัดสิ่งที่เกินจำเป็นออกไปก่อน ในวันที่คุณกล้ายอมรับว่าไม่จำเป็นต้องกอดทุกอย่างไว้ ในวันที่คุณตัดสินใจปล่อยมือจากสิ่งที่ไม่ได้สำคัญจริงๆ โลกก็ค่อยๆเปลี่ยนไปในสายตาของคุณ เงาหมอกเริ่มจางลง สิ่งรบกวนเริ่มเงียบลง เส้นทางเริ่มชัดเจนขึ้น สิ่งสำคัญไม่เคยไปไหน มันแค่รอให้คุณใจกล้าพอที่จะเลือกง่ายขึ้น เลือกเพราะหัวใจรู้สึกจริงๆ ไม่เลือกเพราะกลัวใครผิดหวัง ไม่เลือกเพราะคิดว่าควรจะ และเมื่อหัวใจคุณเบาขึ้น คุณจะรู้ว่าโลกไม่ได้ซ่อนสิ่งสำคัญไว้เลย แค่คุณแบกของเกินไปเอง เมื่อคุณเริ่มกล้าวางสิ่งที่ไม่จำเป็น เมื่อคุณตัดสินใจเลือกสิ่งที่สำคัญจริงๆ หัวใจของคุณจะค่อยๆเบาขึ้นทีละน้อย เหมือนใครบางคนยกสัมภาระหนักๆออกจากบ่า คุณจะเริ่มหายใจได้ลึกขึ้น เริ่มมองโลกได้กว้างขึ้น และเริ่มมองเห็นว่าคำตอบที่คุณเฝ้าตามหามาตลอดนั้น อยู่ตรงหน้าคุณนี่เอง สิ่งสำคัญไม่ได้ซ่อนอยู่ไกลแสนไกล มันไม่ได้ซ่อนอยู่ในอนาคตอันไกลโพ้น มันอยู่ในที่ที่ของมันตลอดเวลา เพียงแค่ถูกบดบังด้วยสิ่งเกินจำเป็นที่คุณแบกไว้จนเกินกำลัง หัวใจเบาเมื่อไหร่ โลกก็ง่ายขึ้นเมื่อนั้น คุณจะเห็นสิ่งสำคัญในชีวิตด้วยตาที่ชัดเจนขึ้น ใจที่ไม่สับสนอีกต่อไป ตัวอย่างของนักรบทอฝันที่วางของเกินแล้วโลกก็ง่ายขึ้น ตัวอย่างที่1 เธอพยายามที่จะเป็นลูกที่ดี เรียนตามที่พ่อแม่อยากให้เรียน ทำงานตามที่พ่อแม่มองว่าดี แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนวิ่งวนอยู่ในวงกฏ จนวันหนึ่ง เธอยอมวางความคาดหวังนั้นลง แล้วเลือกเรียนในสิ่งที่เธอรักจริงๆ หัวใจของเธอเบาลงทันที และโลกก็ดูง่ายขึ้น เพราะเธอมองเห็นแล้วว่าเส้นทางของเธอนั้นคืออะไร ตัวอย่างต่อมา เขาแบกความคาดหวังของทุกคนไว้เสมอ พยายามให้ทุกคนพอใจจนลืมใจตัวเอง โลกเต็มไปด้วยเงื่อนไข เพราะเขากลัวการปฏิเสธ วันหนึ่งเขาตัดสินใจพูดความรู้สึกจริงๆของตัวเอง โดยไม่กลัวอีก หัวใจของเขาเบาลง และโลกก็ง่ายขึ้น เพราะไม่ต้องเล่นบทคนดีของทุกคนอีกต่อไป ตัวอย่างสุดท้าย เธอใช้เวลาหลายปีรู้สึกผิดกับความล้มเหลวในอดีต หัวใจของเธอหนัก และทุกอย่างในโลกก็เต็มไปด้วยเสียงตำหนิในใจ วันหนึ่ง เธอให้อภัยตัวเอง และตัดสินใจเดินหน้าต่อ หัวใจของเธอนั้นเบาลง โลกก็ง่ายขึ้น เพราะเธอรู้แล้วว่าอดีตไม่ใช่สิ่งที่ต้องแบกตลอดไป สิ่งสำคัญไม่เคยซ่อนอยู่ไกล แต่คุณจะมองไม่เห็นถ้าคุณยังแบกสิ่งที่ไม่จำเป็นไว้แน่นเกินไป หัวใจเบา โลกก็เบาตาม มาดูเทคนิค 3 เทคนิคของการเลือกง่ายๆในแบบของนักรบกันค่ะ เทคนิคที่ 1 ลบสิ่งที่ไม่ใช่ก่อนจะเลือกสิ่งใหม่ แนวทางของนักรบ นักรบผู้มีวินัยรู้ว่าสนามรบจะวุ่นวาย หากมีอาวุธและเกราะที่เกินจำเป็น เขาจึงกล้าที่จะลบสิ่งที่ไม่จำเป็นก่อนที่จะหยิบสิ่งใหม่ เพราะไม่มีทางเลือกใดจะง่าย ถ้าใจยังเต็มไปด้วยของที่ไม่เกี่ยวข้อง ตัวอย่าง หญิงสาวเคยกอดทั้งงานเก่า ความฝันเก่า ความคาดหวังของครอบครัวไว้แน่น พอมีโอกาสใหม่ เธอก็ไม่กล้าที่จะคว้า เพราะหัวใจนั้นเต็มไปด้วยสิ่งเดิมๆ วันหนึ่ง เธอตัดสินใจลาออกจากงานที่ไม่ใช่ และยอมรับว่าฝันเดิมนั้นไม่ใช่ของเธออีกแล้ว แค่นั้นโอกาสใหม่ก็เข้ามาอย่างง่ายดาย เทคนิคที่ 2 ฟังเสียงลึกที่สุด ไม่ใช่เสียงที่ดังที่สุด แนวทางของนักรบ นักรบไม่สับสนไปกับเสียงตะโกนในสนาม เขาหลับตาแล้วฟังเสียงที่เงียบที่สุดแต่ลึกที่สุด ซึ่งบอกทางที่แท้จริง เพราะสิ่งสำคัญมักไม่ตะโกนเรียก แต่รอให้คุณนิ่งพอจะได้ยินตัวอย่าง ชายหนุ่มมีหลายคนรอบตัวคอยบอกให้เขาเลือกงานใหญ่ เงินเดือนสูง แต่หัวใจรู้ว่า อยากไปสร้างร้านเล็กๆของตัวเองมากกว่า เขาฟังเสียงลึกนั้นแล้วเลือกง่ายขึ้นทันที เทคนิคที่ 3 ตัดสินใจทันทีเมื่อหัวใจบอกว่าใช่ แนวทางของนักรบ นักรบจะไม่ผลัดวันกับสิ่งที่รู้สึกชัดเจน เขารู้ว่าการลังเลจะทำให้สนามรบนั้นเปลี่ยนไป และโอกาสดีอาจหายไปได้ ถ้าหัวใจรู้สึกว่าใช่ ก็ลงมือเลือกทันที ตัวอย่าง หญิงวัยกลางคนเคยคิดนานหลายปีแล้วว่าจะเลิกความสัมพันธ์ที่บั่นทอนเธอ แต่เมื่อเธอกลับมานั่งเงียบ กล้าที่จะฟังหัวใจจริงๆ แล้วพบคำตอบว่า พอแล้ว เธอตัดสินใจในคืนนั้น และชีวิตก็ง่ายขึ้นในทันที สรุป 3 เทคนิคในการเลือกง่ายในแบบนักรบกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 ลบสิ่งที่ไม่ใช่ วางของที่ไม่จำเป็นก่อนเติมสิ่งใหม่ เทคนิคที่ 2 ฟังเสียงลึกที่สุด นิ่งพอจะได้ยินเสียงหัวใจจริงๆ เทคนิคที่ 3 ตัดสินใจทันทีเมื่อใช่ ไม่ผลัดวันให้โอกาสนั้นหลุดมือ นักรบไม่ได้เลือกเร็วเพราะใจร้อน แต่เพราะเขากล้าเลือกสิ่งสำคัญที่ง่ายขึ้น เมื่อเขาวางสิ่งที่ไม่จำเป็นลงไปก่อน ในวันนี้ คุณได้เรียนรู้แล้วว่า โลกไม่เคยซ่อนสิ่งสำคัญจากคุณ สิ่งสำคัญอยู่ตรงนั้นเสมอ อยู่ในตำแหน่งของมันไม่เคยไปไหน เพียงแค่หัวใจของคุณหนักเกินไปจนมองไม่เห็นมันเอง เมื่อคุณกล้าตัดสิ่งเกินจำเป็นออกไป เมื่อคุณเลือกง่ายขึ้นในแบบที่หัวใจต้องการ คุณก็จะรู้สึกเหมือนม่านหมอกค่อยๆจางลง โลกไม่ซับซ้อนอีกต่อไป และสิ่งสำคัญก็เผยตัวออกมาอย่างชัดเจน เรียบง่าย งดงาม และตรงไปตรงมาในแบบที่มันเป็นมาตลอด สิ่งสำคัญในชีวิตของคุณ ไม่เคยเป็นสิ่งที่ซับซ้อนจนเกินไป มันไม่เคยเป็นสิ่งที่ต้องไขปริศนาหรือวิ่งไล่จับให้ทัน เพราะสิ่งที่สำคัญจริงๆของคุณ มันเกิดมาพร้อมกับคุณตั้งแต่ต้น สิ่งสำคัญนั้นมันคือหัวใจที่แท้จริงของคุณเอง มันคือความปรารถนาที่ลึกที่สุดที่จะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง มันคือคุณค่าที่คุณมั่นใจ แม้ในวันที่โลกทั้งใบสั่นคลอน เพียงแต่ระหว่างทาง คุณเก็บสะสมของที่ไม่จำเป็นมามากเกินไป เสียงของคนอื่น ความกลัว ความคาดหวัง ความพยายามจะดีพอในสายตาของคนอื่น สิ่งเหล่านี้ค่อยๆบดบังภาพของสิ่งสำคัญ ทำให้คุณเข้าใจผิดไปว่าโลกนั้นซับซ้อน และคำตอบนั้นหายไป แต่ความจริงแล้ว สิ่งสำคัญไม่เคยหนีไปไหน มันยังคงอยู่ตรงนั้นในรูปแบบเดิมของมัน มันเรียบง่าย เพราะมันไม่ต้องการเงื่อนไขมากมาย มันงดงาม เพราะมันมาจากหัวใจที่บริสุทธิ์ และตรงไปตรงมา เพราะมันไม่เคยโกหกคุณแม้สักครั้ง สิ่งสำคัญไม่ได้เปลี่ยน แค่คุณเป็นฝ่ายเดินหนีมันไปเอง และตอนนี้คุณเพียงแค่เดินกลับมา สิ่งสำคัญยังอยู่ตรงนั้นเสมอ คอยคุณอยู่ในแบบที่มันเป็นมาตลอด และในวันต่อไป สิ่งที่คุณต้องจำไว้ก็คือ เมื่อคุณวางสิ่งใดลงไปแล้ว เมื่อคุณเลือกแล้ว อย่าหยิบสิ่งที่คุณเพิ่งวางกลับมาทำให้หัวใจนั้นหนักอีกครั้ง เพราะหัวใจที่หนักเกินไป จะกลับมาทำให้โลกพร่ามัวและซับซ้อนเหมือนเดิม สิ่งที่คุณตัดไปแล้ว สิ่งที่คุณเลือกจะปล่อยไปแล้ว ควรปล่อยให้มันอยู่ในอดีต เพื่อที่มือของคุณจะว่างพอสำหรับสิ่งสำคัญจริงๆ พบกันวันที่ 124 อย่าแบกสิ่งเดิมกลับมาเมื่อคุณเลือกง่ายแล้ว เพราะสิ่งที่วางลงไปแล้วไม่ควรถูกหยิบกลับมาให้หนักอีกครั้ง